สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะไปทานข้าวกันที่ Downtown San Diego ค่ะ ตอนนี้กำลังขับรถ ไป น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้ารถไม่ติดมาก ก็นานๆไปทีเนาะ เมื่อก่อนไปบ่อยมาก คือช่วงปีแรกๆที่เดทกันนะ ทุกวันเพราะแบบทำงานอยู่ที่นั่น แต่ตอนนี้ก็คือหมดโปรนั้นแล้ว ขับรถเองได้แล้วไปเองสิ เอออะไรอย่างนี้ แต่ตอนนี้คุณชายจะพาไปนะคะ Where we going, babe?
Eating.
Eating.
Restaurant.
ค่ะทุกคนเราถึงที่ Downtown San Diego แล้วนะคะ จะบอกว่า หนาวมากทุกคนแล้วเราจอดรถไกลมากนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่านี้เป็นวันเสาร์วันเสาร์คือวันแห่งการปาร์ตี้ แล้วอีนางคือใส่รองเท้าส้นสูงมาใช่ไหมคะ ส่วนสามีฉันเนี่ยจำเอาจำเอาเพราะตัวเองใส่ผ้าใบไงตัวเองก็เดินเร็วมากๆนะคะ อ่าจะเดินทีทีนี่ก็คือต้องมองรถด้วยนะคะ ซ้ายขวาเพื่อความปลอดภัย เพราะว่าวันเสาร์นี่ เป็นวันอันตราย ถ้าเราไม่เดินไปชนเขารถก็อาจจะมาชนเราได้ เพราะบางทีอาจจะมีคนแบบเมาแล้วขับอะไรอย่างนี้นะคะ โอเคกำลังเดินไปที่ร้านอาหาร ไปดูทางเดินกันค่ะทุกคน ที่นี่คือ Little Italy นะคะ ก็คือเป็น Downtown San Diego นี่แหละ แต่ว่าเป็นเขตเหมือนแบบว่าเป็นร้านอาหารอิตาลีเยอะมากๆนะคะ โอเค เราจะเดินข้ามถนนไปค่ะ Yeah. Yeah, yeah. โอ้ยน่ารักมาก เราก็อยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ เสียงเพลงอาจจะ รอสั่งอาหารนะคะแบมสั่งไวน์ไปเป็นไวน์ rosé แล้วก็แบมจะ เราสั่งอันนี้ไปนะคะ calamari เป็น appetizer แล้วก็แบมว่าจะสั่งเป็นอ่าคาโบนาร่านะคะ อันนี้แบมสั่ง rosé ไปนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง อาหาร appetizer มาแล้วค่ะ เดี๋ยวลองทานดู ความเป็นมนุษย์แม่ ลูกอยากมานั่งด้วย ไม่ใช่อยากคิดถึงแม่นะ อยากเล่นโทรศัพท์ น้ำจิ้มอร่อย แต่ว่ามันมันไปนิดนึง คือน้ำมันแบบ เยอะมากค่ะทุกคน อืม ก็พอได้นะ ได้น้ำจิ้มแต่ว่าโดยรวมแล้วไอ้ตัวเนี้ยไม่ได้ น้ำมันมันเยอะไปหน่อย เขามีน้ำจิ้มมาให้สองแบบนะคะทุกคน อันนี้เป็นน้ำจิ้มอีกแบบหนึ่งนะคะทุกคน เป็นสีแดง อร่อยเหมือนกัน โรเซ่อร่อยมาก คือไม่หวานเกินไปแล้วก็แบบไม่ขม อร่อยมาก กลมกล่อมไปค่ะ มันร้อนเหรอลูก รอสั่งอาหารนะคะ พนักงานยังไม่มารับออเดอร์ มันอาจจะ busy เนาะ วันนี้วันเสาร์ให้อภัยได้ค่ะ คือรอนานมากค่ะทุกคนที่จะอ่าพนักงานจะมารับออเดอร์นะคะ แล้วก็ตอนแรกที่สั่งอาหารไปนะคะ เขาก็เหมือนแบบไม่ค่อยเข้าใจ แล้วก็ทำเหมือนแบบว่าไม่เข้าใจที่เราพูด ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะเสียงเพลงมันดังหรือว่า เขาก็แค่ไม่อยากแบบบริการเราให้ดีนะคะ เพราะดูเหมือนเขาบริการโต๊ะอื่นดีมาก แต่เขาชักสีหน้าใส่โต๊ะแบมนะคะ ซึ่งนี่ก็ไม่โอเคเหมือนกันนะคะ เพราะการที่เราจะมาร้านอาหารก็หมายความว่าเราต้องมีกำลังทรัพย์ที่จะจ่ายใช่ไหมคะ เราก็อยากได้การบริการที่ดีเปล่า ร้านอาหารก็ไม่ใช่แบบร้านอาหารแย่ๆแบบว่า มาละมารับออเดอร์ละ
Thank you so much. Thank you.
เย้ Oh, yummy! Whoa! <laughs> He like, Daddy, let me have some. พาสต้ามาแล้วค่ะทุกคน ร้อนอยู่เลย อันนี้เส้นใหญ่มาก อันนี้เต็มสิบให้แค่อ่าให้ เก้าจุดห้า นะคะ เพราะว่ามันเค็มไปนิดนึง แต่โดยรวมอร่อยมากๆ ของสามีแบมสั่งแซลมอน แต่ของแบมสั่งเป็นอ่าคาโบนาร่านะคะ แล้วก็มีแบบเป็น pork belly อ่าให้หน่อยนึงนะคะ เส้นหนามาก อันนี้คือ pork belly นะคะ หืม มันเยิ้มเลย อร่อย ถูกใจอีแม่มากจ้า ดูนะ
People make career changes all the time.
อร่อยทุกอย่างยกเว้น appetizer อ่าอันแรกนะคะคาโบนอ่าคารามาริ เพราะแบมคิดว่า มันอร่อยนะ แต่ว่าน้ำมันมันเยิ้มเกินไป มันไม่ควรจะเป็นแบบนั้น เหมือนมันทอดในอุณหภูมิที่ไม่เหมาะ
Yeah, you gotta market yourself.
ร้านนี้แบม แบมตามรอย TikTok มานะคะ พอดีเปิด TikTok เจอแล้วเขาบอกว่าเออร้านเนี้ยแบบมันสวยมากแล้วก็อาหารอร่อยก็เลยตามรอยมานะคะ คือตอนเมาผ่านหลายทีมากมายืนหลบฝนที่นี่ก็เคย ไม่เคยเข้ามาจริงๆสักทีนี่คือครั้งแรก How was your food, baby? Good? Do you wanna try my food? It's yummy. It's really thick pasta, but so yummy. Have some. More. What's up, Papa? Mama? Mama?
น้องฮอตพอตชอบพาสต้ามากๆนะคะทุกคน กินไปนานๆแล้วเริ่มเลี่ยนแล้วทุกคนกินไม่หมดแน่เลยต้องห่อกลับ ของจานสามีของแบมอร่อยมากแต่ของแบม เลี่ยนไปนิดนึง ไม่น่าจะกินหมดนะคะทุกคน แต่น้องฮอตพอตชอบมาก สามีแบมเจอหนังยางข้างในผักนะคะ <laughs> เยอะบอย พอเวลานางมือเปื้อนนางก็จะชูมือขึ้นมาให้พ่อนางเช็ดให้นะคะโอ้น่ารัก อุ้ย อย่าอ้า no no don't do that but ที่นี่ก็ตอนเช้าของทุกวันเสาร์นะคะ จะมีตลาด Farmer Market นะคะ แล้วอีกวันหนึ่งน่าจะเป็นวันพุธถ้าแบมจำไม่ผิดนะคะ ตลาดใหญ่มาก น่าเดินสุดๆเลย คนเยอะมากแบบแพ็คเลยค่ะทุกคน This is Italy. That's my hubby. อากาศเย็นๆกำลังสบายเลยทุกคน เย็นมาก Downtown San Diego ว้าว โอเคทุกคนน่าจะจบคืนนี้ด้วยแค่นี้แหละนะคะทุกคน เพราะว่า คนเมาถือกล้องน่าจะไม่ได้ดีนะคะ Good night นะคะทุกคน ฝันดีค่ะ